โฉมมันทำมาแบบ โฉบเฉี่ยวมาก ข้อเด็ดมันจะอยู่ตรงนี้ ข้อเด่นเรื่องข้อเหวี่ยง บริษัทเขาจะปิดมาเพื่อ กำลังครับ แล้วถ่วงแล้ว
จากโรงงาน
balance มาจากบริษัทเลย
โว
จะไม่สั่นจะไม่จักจี้มือ
้
ยุคใหม่ๆเนี่ยเขาจะปิดมีเนียม ปิดแบ็คไลท์ปิด
ครับผม
ปิดอะไรที่ที่ ที่เขาอยากจะทำกันตอนนี้
ครับ
มันจะความรู้สึกจะไม่เหมือนข้อ แซด เอ็กซ์
สุดท้ายก่อนที่จะหมดยุคของ สอง จังหวะนั่นก็คือ ZX หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สำนักน้าสิทธิ์ โมดิฟาย เจ้าสำนักนะครับ วันนี้มีอะไรนำเสนอ
สวัสดีครับ
สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ
ก็คือ มันก็ โฉมมันก็ แปลกแตกต่าง
ครับ
กับ เซอร์บิโก้
ใช่
เค อาร์ Victor
ใช่ อื
ถามว่าตัวนี้
ม
มันก็อยู่ในดวงใจของผมเหมือนกันนะ
อืมครับ
ผมเห็นแล้วผมผมผมนึกไปถึง ผมนึกไปถึง รถแนว circuit
ครับ
เพราะว่าโฉมมัน ทำมาแบบ โฉบเฉี่ยวมาก
ครับ
คือคืออย่างนี้ ผมให้ข้อมูลก็คือว่าส่วนตัวเนี่ย ผมชอบรถอยู่แล้วที่มี feeling
อ่าใช่ไฟลิ่งเต็ม
ชอบรถที่มี feeling
ครับ
นะครับ แต่เผอิญว่า มันก็จะไม่เหมือนกับพวก เอส เอส อาร์ ที แซด
ครับ
อะไรพวกนี้
ครับ
ตัวนี้ทำมา มีแรมมีอะไรเงี้ยซึ่งมันเหมือน
ครับ
รถบิ๊กไบค์
อืมฮะ
นะครับ แต่ อินโดมาเลเนี่ย เขาบอกคันนี้เป็นนินจา
อ๋อ
ร้อยห้าสิบ
นินจาร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ เขาจะไม่เรียก แซด เอ็กซ์ เขาจะไม่เรียกย่อตรงนี้เลย เขาจะเรียกนินจาร้อยห้าสิบเลย
ครับ
อินโดมาเลเนี่ย
อ๋อ เหรอฮะนะ
ใช่ครับ เพราะว่า มันเหมือนมาก
มันก็คล้ายๆนะ
ใช่ครับ มันเหมือนเหมือนเหมือนรถ รถบิ๊กไบค์
ครับ
แล้วก็สรีระเรื่องโค้ง
ครับ
เอ่อ feeling อะไรพวกนี้มันมันทำมาโฉบเฉี่ยวมาก
ครับ
เขาทำมาที่แบบอืมแต่ละค่ายเนี่ย
ครับ
เขาจะทำมาดึงดูดความสนใจ
อืมครับ
ว่าเขาจะมีกลเม็ดเคล็ดลับว่าทำยังไงดีถึงจะ โฉบเฉี่ยวผู้ใช้
อืม
ผมชอบนะ แซด เอ็กซ์
เป็นรถที่ขี่ดีไหมนะคิดว่า
นิ่งครับ ระบบ โช้คระบบอะไรระบบระบบโช้คของคาวาเนี่ย ผมยอมรับอย่างหนึ่งว่า
ครับ
เอ่อ นุ่มหนืดครับ
อ
ข้างหลังเป็นแก๊ส
ืม ครับ
ข้างหน้าเนี่ย โช้คข้างหน้านี่ไม่เหมือนคาวาวิกเตอร์นะครับ
ยังไงฮะ
หมายถึงว่าอุปกรณ์ข้างในเนี่ย
แกนข้างใน
ไม่เหมือนครับ
เหรอฮะ
ไม่ว่าจะเป็นลูกวาล์วหรืออะไรเงี้ย
ครับ
แต่ถามว่าเอามาใส่กันได้ไหมใส่ได้ครับ
อื
เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่เหมือนกัน
ม ครับ
ที่ยึดแบบที่ไม่มีรูถ่ายน้ำมันตรงนี้
ครับ
คือมันเป็นตัวใหม่เหมือนกัน บางคนเขาก็ชอบ
ครับ
เขาก็เอามาใส่ เค อาร์ ได้
อ๋อ
แต่ ข้อแตกต่าง มันจะเป็นน็อต ถ่ายน้ำมันตรงนี้ คือเติมน้ำมันตรงนี้
ครับ
เช็ค service ตรงนี้
ครับ
นะครับ เค อาร์ ก็เป็นตรงนี้เหมือนกัน แต่ก็เป็นลูกยาง
ใช่
เป็นลูกยางเปิดออกแล้วมีกิ๊บ แหวน
ครับ
นะครับ คอยคอย service
ผมครับผม
แต่ไอ้เจ้า ZX เนี่ย เขาจะเป็นน็อตตัวนี้เลย
ครับ
คอย service น้ำมัน
ผมรู้สึกว่า แผงคอของ ZX เนี่ยได้รับความนิยมสูงเลยใช่ไหมที่แบบว่าบางคนเอามาใส่
ก็ ก็
ใช่ไหม
คือคือบางคน สรีระบางคน ชอบไม่เหมือนกัน
ครับ
เอ่ออย่างบางคน ชอบหมอบมาก
ครับ
คือแนวแฮนด์เนี่ยแฮนด์เนี่ย มันก็ บูรณะมาจาก แฮนด์วิกเตอร์รุ่น เค อาร์ แรกๆเลย
ครับ
แต่เผอิญว่าเขามีน็อตยึด
อ
เขามีน็อตืยึด
ม
ซึ่งคล้ายคลึงครับคล้ายคลึง
ครับครับ
ในระบบขับขี่เนี่ย อันนี้จะจะหมอบ ได้ ระดับหนึ่ง
ครับ
หมายถึงว่า
ถ้าเทียบกับเดิมของ
ช่วง
เค อาร์ อันนี้จะหมอบกว่าหรือเปล่า
กดกว่าครับหมอบกว่า
กว่าอืม
ทางกว่า ครับทางกว่าครับ
ครับ
แต่มันก็จะไปเหมือนกับพวก เค อาร์ รุ่นแรกๆกับ Victor Victor เขาจะมีตัวปรับได้ คือใต้แฮนด์ ใต้ของแฮนด์เนี่ย
ครับ
เขาจะมีตัวปรับได้ก็คือว่า จะกลางมากกลางน้อยเนี่ยอยู่ที่คนเลื่อนได้แต่อันนี้เขาจะ
ครับ
fix มาเลยครับ เขาจะ fix มาเลยเขาจะเลื่อนไม่ได้เลย
เป็นล็อกเขาใช่ไหม
ใช่ครับเขาจะมีน็อตล็อก คือ ยึดคงที่มาเลยก็คือว่า อ่าเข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 าสร้างมาซึ่ง ผมว่ามันเหมาะแล้ว
ครับ
นะครับ ผมว่ามันเหมาะแล้วแล้วก็ยุคใหม่ๆนี่
อื ม
คนก็เอามาใส่ เค อาร์ บ้าง
ใช่
Victor บ้าง
ครับ
Serpico บ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้น หลากหลายความชอบนะครับ
อืม
หลากหลายความชอบ ก็
เครื่องยนต์เป็นไงฮะ
เครื่องยนต์
มีความแตกต่างกับพวกรุ่นพี่เขาไหมพวกเค
เครื่องยนต์นี่แหละครับ
อาร์ ครับ
เอ่อ มันจะมาไม่เหมือนกัน
ยังไงครับ
ข้อเด็ดมันจะอยู่ตรงนี้ เอ่อ แซด เอ็กซ์
ครับ
เสื้อจะไม่เหมือนคาวาหนึ่งแปดห้าห้าไม่ใช่นะครับ
อ๋อฮะ
คือแหวนเนี่ย มันจะอยู่ข้างหลังพอร์ตหลังเลย แหวนเนี่ย เอ่อกิ๊บแหวนเนี่ยเอ่อคือเอ่อเอ่อความทางของแหวนเนี่ยแหวนเนี่ยคือคือช่วง จะพูดอะไรให้เข้าใจก็คือช่วงช่วงหุบแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะอยู่ข้างหลังเลยครับ
ครับ
อยู่ข้างหลังของพอร์ตหลังเลย
ครับ
ล็อกแหวน มันจะไม่เหมือนกับ เค อาร์ Victor Serpico ทั่วไปเลยตัวนี้
ครับผม
จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้ว
อืม
จะไม่มี O-ring
ครับ
จะเป็นประเก็นครับ
โอเค
ข้อเด่น ข้อเด่นเรื่องข้อเหวี่ยง
ครับ
มันจะปิด เขาบริษัทเขาจะปิดมาเพื่อ กำลังครับ
อืมครับ
ทำเป็นตัวกำเนิดกำลังก็คือว่า ร่างเขาใหญ่
ครับ
แต่มันเป็นร้อยห้าสิบ
ครับ
ทำยังไงที่จะ ให้ปลิวลมได้เขาก็เลยสร้าง
อืม
สร้าง ข้อเหวี่ยง ซึ่งเขาปิดถ่วงมาแล้วจากบริษัทเลย
อ๋อโทรมาแล้ว
เรียบร้อยมาหมดเลยครับ
ต้องต้องต้องชี้แจงอย่างนี้ก่อนนะครับ ใช่ไหมที่เขาแบบว่าจะมีใส่เมกะไลท์ใส่ปีเนียมปิดอารมณ์ประมาณนั้นใช่ไหมคิดว่า
อันนี้อันนี้อันนี้มันไม่ใช่แบคไลท์อันนี้มันเป็น มีเนียมก้อนหล่อเลย
หล่อเลยจากโรงงาน
แล้วถ่วงแล้ว balance มาจากบริษัทเลย
โว
จะไม่สั่นจะไม่จักจี้มือ
้ สมมุติ standard อันนี้จะนิ่มนวลกว่า
ใช่ครับ
อย่างเห็นได้ชัดเลย
มันจะนิ่ง
ครับผม
มันจะนิ่งมากเลย
อ๋อครับผม
สมมุติว่าข้อเหวี่ยงเนี่ย ยุคใหม่ๆเนี่ยเขาจะปิดมีเนียมปิดแบ็คไลท์ปิด
ครับผม
ปิดอะไรที่ที่ ที่เขาอยากจะทำกันตอนเนี้ย
ครับ
มันจะความรู้สึกจะไม่เหมือนข้อ แซด เอ็กซ์
อ๋อ
ข้อ แซด เอ็กซ์ เนี่ยทางบริษัทเนี่ยเขาถ่วงมาแล้ว
ครับ
แล้วเราขับนี่นะไม่มีจักจี้มือเลย
โอ้โห
แต่พวกนั้นมีครับ
นั่นแสดงว่า บริษัทเขามันระดับโลกอยู่แล้วเนาะใช่ไหมฮะ
คือระดับ เขาระดับที่ว่า คือการที่เอารถ
อืม
สักคันหนึ่งเนี่ย
ครับผม
บูรณะออกมาแล้วเนี่ย คือต้องต้องคุณภาพเนี่ย
ครับ
ต้องคำนึงถึงว่า ข้อเสียข้ออะไรยังไง
ครับ
คือมันต้องดีแล้วเพราะว่าตัวเนี้ย
ครับ
มันจะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว
เอาข้อด้อยของแต่ละคันเนี่ยเอามาคิดแล้วก็แก้ไขใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ออกมาเป็นรุ่นที่ดีที่สุด
ใช่ครับ
โอเค
ครับผม
งั้นแสดงว่าอย่างที่บางคนเขาใส่ข้อเหวี่ยง แซด เอ็กซ์ อันนี้ก็จริงไหม
อืม ก็ดีครับ
ใช่ไหมฮะ
ดีครับ
อ๋อเข้าใจแล้วฮะ
ถึงได้บอกว่า น้ำหนักเขามากกว่า เค อาร์
ครับ
มากทุกส่วน
ครับ
แล้วก็แต่เด็กเนี่ย ผมอยู่ในดวงใจของผมเหมือนกัน ซึ่งซึ่งผมอยากมีนะ
<laughs> ครับ
อยากมีนะ ผมเคยผมเคย ทาบทามน้อง
ครับ
ก่อนที่ผมจะได้ไอ้เก้าแปดเนี่ย ผมขอซื้อ แซด เอ็กซ์
อ
เขาบอกว่าเขาให้ลูกไปแล้ว
ืม อ๋อ
ผมก็ ผมก็ไม่น้อยใจนะ
ครับ
ผมก็ไม่น้อยใจเพราะถือว่าสมบัติเนี่ย
ครับ
ขอให้ลูกไปแล้วเราจะไป
อืม
บังคับเขาไม่ได้
<laughs> ใช่
มันก็เลยถามว่า ในดวงใจของผมเหมือนกัน
อื
ZX เนี่ยผมชอบ
มครับ
เพราะอย่างที่เกิดเอ่ยไปเบื้องต้นแล้ว ผมชอบรถที่มันมี
ครับ
feeling
ครับ
แล้วสรีระถามว่าทำไมไม่ชอบรุ่นอื่น
อืมครับ
ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ตอบตัวเองไม่ได้
ครับ
ผมชอบ ZX
โอเคครับ
นะครับ
และอันนี้คันนี้ก็ทางเจ้าของนี่พอจะรู้ที่มาไหมฮะหรือว่าเรียกเจ้าของมาคุยดีกว่า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกเขามาให้รายละเอียดดีกว่าว่า
ครับ
ที่มาที่ไปเขาได้มายังไง
อื
นะครับ
มครับผม
ก็คือเดี๋ยวผมเรียก น้องโอ
ได้เลยฮะ ครับ
อุทยานนะครับ
ครับ
เอามาให้ข้อมูลอีก นิดนึงแล้วกัน
ได้เลยครับ
นะครับเป็นเป็นแบบว่า เก็บความรู้ของของที่มาที่ไปของรถคันนี้ที่เขาได้มานะครับ
อันนี้อยู่กับเจ้าของสวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นเจ้าของรถโดยตรงนะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มของทางน้าสิทธิ์ โมดิฟาย ด้วย ก็ถือว่า
ไปมาหาสู่
นั่นแหละฮะ คันนี้ทำผมว่าทำไปเยอะไหมเนี่ยเอาตรงๆเลย
เอาจริงๆคันนี้ต้องบอกว่ามาเก็บบางส่วนครับ
ครับ
จริงๆรถคันนี้เป็นรถ เป็นรถลุงคนหนึ่ง
ครับ
ที่บังเอิญผมไปได้มาคือส่วนตัวผมเองเนี่ย
ครับ
ใช้มาหลายรุ่นมาก
ครับ
มีหมดแล้วครับทั้ง Victor Serpico
ครับ
เค อาร์ แม้แต่ อาร์ วัน ก็มีมาแล้ว
ครับ
นี่คือ ก็ซื้อมาขายไป
อืม
ใช้บ้างขายบ้างอย่าง อาร์ วัน ก็ขายเพื่อรักษาตัวเอง
ครับ
ตอนที่ไม่สบาย
ครับ
ก็พอดีบังเอิญว่ารถคันนี้มีน้องคนหนึ่งที่รู้จักกัน
ครับ
เขาไปเจอมาแล้วก็มาบอกกันว่ามีรถ
ครับ
เห็นพี่ชอบตระกูลพวกคาวานะ
ครับ
ก็เลยแนะนำว่าให้ไปดูคันนี้
อ๋อ
รถคันนี้เป็นรถลุงจอดอยู่ในบ้านจอดอยู่สิบแปดปีครับ
ครับ อ๋อ
เจ้าของเป็นเกา
โอ้โห
ครับ
จากมือหนึ่ง
story ก็ประมาณ
มือหนึ่งเลย
ใช่ครับซื้อตั้งแต่มือหนึ่งตั้งแต่ลุงแกเป็นวัยรุ่นนะครับ
เขาเขาไม่ได้ใช้เหรอฮะถ้าซื้อ
ลุงก็อายุประมาณ ซื้อไว้แล้วพอดีแกเป็นเกาครับ
เลิกใช้เลย
ซื้อใช่ครับตอนที่มาเลขไมล์ แปดพัน โล
โอ้แปดพันโล
ครับ
รถคันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบปีครับ
จอดไว้สิบแปดปีแสดงว่าแกใช้แค่สองปี
ใช่ครับ สองปีสองปีที่ก็ถือว่าใช้น้อยมากนะครับสองปีวิ่งไป
น้อยมากสำหรับพวกรถสไตล์รถสองจังหวะนะครับ
แปดพันโล ใช่ครับใช่ครับ
หน้าไมล์แปดพัน
ครับตอนนี้หมื่นกว่า
อันนี้ก็อ๋อนี่คือใช้ใช้ไมล์
ใช้ใช้ครับใช้ไปบ้างแล้วผมก็ล็อกไว้ตัวนี้
อ๋อเหรอฮะ
ล็อกไว้
เลขสวยๆนะครับ หนึ่ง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 แล้วก็ไม่ได้ใช้เลย
ครับ
ชุดสีนี่ส่ง
ชุดสีเดิมทั้งคันครับ
โอ้โหผมนึกว่าส่งบูรณะจริงๆงั้นแสดงว่า
ครับชุดสีเดิมทั้งคันครับ ของเดิมติดรถทั้งคัน
เขาจอดคุมเสร็จปั๊บ ยังไงก็อย่างนี้เลย
ใช่ครับแกบอกว่าจะให้ลูกชายเพราะแกสตาร์ทไม่ได้แกจะให้ลูกชายสตาร์ทประมาณอาทิตย์ละครั้ง
ครับ โอ้โหแสดงว่าก็ยัง
ตอนที่อยู่กับแก
รักรถอยู่
ใช่ครับก็ยังรักษาอยู่ผมไปจีบ
โอ้โห
วันนั้นก็คือแบบไปเห็นรถก็คือคิดอย่างเดียวว่าต้องเอารถกลับมาให้ได้เลย
อื
ครับ
ม คิดว่าแล้วราคาที่ได้มานี่แพงกว่าท้องตลาดประมาณเยอะไหมเอาตรงๆเลย
อ่าผมได้มาปีที่แล้วช่วงช่วงเดียวกันเลยช่วงประมาณเดือนนี้เลย
ครับ
ตอนที่ซื้อตอนนั้นห้าหมื่นห้าพันครับ
อ๋อก็
ครับถือว่า
ไม่ได้สูงเลยนะ
ถ้าบางคนบางคนอาจจะคิดว่าสูงสูงหรือว่าระดับกลางๆไหมหรือว่าอะไรแต่ผมคิดดูแล้วว่าอย่างอย่างเราเคยเล่นรถมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เรารู้ว่าประมาณว่าถ้าถ้าเรามีเงินประมาณห้าหมื่นกว่าบาทแล้วเราไปซื้อรถเก่ามาสักคันหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นเนี่ย
ครับ
มาทำมันเลยอยู่แล้วครับแต่มาทำให้มันได้สภาพเนี้ย
โอ้โห
มันเกินอยู่แล้ว
ใช่ครับ กว่าจะมาอย่างนี้หลายคนที่มีประสบการณ์ในการปั้นอย่างผมเองผมว่าน่าจบที่ประมาณสักแปดหมื่น
ได้ครับประมาณนั้นเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเพื่อนอะ
พอได้นะผมว่าได้เลยนะ
หลังจากนั้นมาใช้มาสักพักหนึ่งเพื่อนก็มาให้แล้ว
อ
แปดหมื่นแต่ก็ไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
ื ม อ๋อเหรอฮะ มีคนมาให้
ครับ ใช่ใช่ครับ
คือในใจนี่แสดงว่าหลงรักสองจังหวะมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว
คือผมอะเกิดในยุค
ครับ
ทันในยุค
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือมันก็ฝังใจเพราะว่าเราเราใช้มาตลอดไงครับ
ครับ อ
ก็ฝังใจว่ารถอยากจะเก็บไว้สักคันหนึ่งเพราะว่ามันเป็นรถที่รุ่นที่เราใช้ตั้งแต่เราเป็นวัยรุ่น
ืม ครับ แสดงว่าไม่ขายแน่นอน
ครับ
โอเคฮะ สวยมากๆ ก็คือเอาง่ายๆ คือใช้มาสำหรับคาวาแทบทุกรุ่น รู้สึกว่าคันนี้มันจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นมากน้อยแค่ไหนฮะ
คันนี้ต้องบอกว่ามันเหมือนกับเป็นการรวมรวมข้อดีของ
ครับ
ของรถสปอร์ตของค่ายคาวา
ครับ
สองจังหวะนะครับ
ครับ
ก่อนที่เขาจะเลิกเลิกสายการผลิตรถสองจังหวะไป
ครับ
ก็คือจะรวมทุกอย่างของของ
อ๋อ
ข้อดีๆครับข้อดีๆของมันในรถคันนี้
ครับ
รูปทรงก็จะออกไปแนวสปอร์ต
ครับ
มากขึ้น
ครับ เฟรมก็เป็นเฟรมถัก
ใช่ครับเป็นเฟรมถัก
เฟรม เฟรมถัก เป็นปีเนียมหมดเลยใช่ไหมฮะ
โช้คหลังเป็นโช้คแก๊ส เพื่อสมรรถนะครับ
อ๋อ คันนี้จะคงคอนเซปต์คือเดิมใช่ไหมครับ
ครับจะเน้นเดิมครับเน้นเดิม
ปกติเป็นล้อแม็กใช่ไหมครับ รู้สึก
อ่าผมเวลาผมวิ่งทางไกลออกออกไปทัวร์ไปเที่ยวกับเพื่อนไปทริปไปไกลๆนะครับก็จะเป็นล้อแม็ก
ครับ อ๋อ
อันนี้ขี่เล่นแถวๆใกล้ๆในกรุงเทพเลยผมก็จะเน้นล้อซี่แบบโฉบเฉี่ยวนิดนึง
ใช่ฮะ โอเคครับ ทุกอย่างก็จะพยายามอนุรักษ์ไว้นะครับเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าไม่อยากให้มันเสียรูปแบบเดิมมันไปเพราะว่าเสียดายความเดิมมัน
แต่พวกนี้ต้อง ของใหม่ใช่ไหมฮะ
ของติดรถหมดเลยครับ
อ๋อติดรถหมดเลยเหรอ
ใช่ครับของติดรถทุกอย่าง
ผมนึกว่าผมนึกว่าเบิกใหม่อะเนี่ย
ครับของติดรถทุกอย่าง
โอ้โห
ครับ
เนี่ยสติกเกอร์ ก็คือถ้าเดิมต้องมีใช่ไหมฮะ ใช้คำนี้
ใช่ครับใช่ครับนี่คือออกจากศูนย์เนี่ยที่ถังก็จะมีอยู่ครบ
สุดยอด อื้อหือ โชคดีมาก มีคนเคยให้ราคาดีก็ไม่ปล่อยนะครับ สุดยอด แล้วในเรื่องของความแรงคิดว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ กับพวก เค อาร์
อ่าก็คืออารมณ์มันเหมือนสูงสุดสู่สามัญผมเคยขับรถในแนวซิ่งแนวหลังถนนแนวอะไรคือขี่มาหมดละ
ครับ ครับ
ก็กลับมาขี่ตอนนี้เราอายุก็มากขึ้น
ครับ
เน้นขี่ ยาวๆขี่ทริปเล่นไกลๆ
อืม ครับ
เน้นคือเน้นอนุรักษ์และเก็บความเป็นเดิมของมันไว้
รู้สึกว่าไปไปไกลผมก็เป็นเพื่อนกับพี่โอใน Facebook ก็ไปนู่นเลยน่านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไปแบบไปไกลเลยไปทริปก็ประมาณ
<laughs> ครับ
สองพัน กว่าโลก็สบาย
ใช่ครับ
ไม่เมื่อยไม่อะไรใช่ไหมถือว่า
ปกติครับขี่สบายมากครับ
แสดงว่าเป็นรถที่ดีเป็นรถที่ดีมาก
ใช่ครับ เป็นรถที่ขี่ดีมาก ทัศนวิสัยกลางคืนยิ่งไฟหน้าเขาเป็น ฮาโลเจนตัวใหม่เนี่ยสว่างมาก
โอ้ใช่ใช่
ในบรรดารถที่ออกไปทริปด้วยกัน
ครับ
ฮอนด้าเนี่ย เอ็น เอส อาร์ ไปกับไปกับน้องคนหนึ่งที่เขาขี่ เอ็น เอส อาร์
ครับ
เอ็น เอส อาร์ เนี่ยจะได้ชื่อว่าไฟสว่างเจอผมกบเลย
สว่างกว่า
<laughs> ใช่ครับสว่างกว่า
โอ้โหสุดยอดนี่คือประโยชน์ เอาง่ายๆนี่คือสายทัวริง
เน้นใช้งานจริงครับเน้นใช้งานจริง
นะครับ อืมสุดยอดเลยนะฮะ
ก็คันนี้ก็จะปรุงโดยอาจารย์มงคล
อืมเนี่ยครับจามงคลผมถ่ายเขาไว้หลายคันละ อาร์ วัน Leo นั่นนี่ถือว่าเยอะมากๆก็ลายเส้นฝีมือไม่ธรรมดา ส่วนเมื่อกี้ที่เรียกทางนสิทธิ์เขามาเขาเหมือนกับว่าแกก็น่าจะมีความหลังกับคันนี้ใช่ไหมแบบหรือว่ารุ่นนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ZX เป็นรุ่นที่เขาชอบถือว่าเป็นรถที่ดีนะครับถ้าใครที่สนใจ สไตล์นี้นะครับก็ลองแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีคนขายอยู่
ยังพอมีครับยังพอมีให้จับต้องได้
แต่จะยาก แต่
แต่ถ้าจะสภาพนี้ก็อาจจะยากนิดนึง
ยากต้องมาบูรณะใหม่นะครับ
<laughs> ครับ
โอ้ตอนนี้ผมเห็นสภาพธรรมดาธรรมดาเขาขายที่สี่ห้าหมื่นเลยนะ
ครับผม
แบบผมใช้คำว่าไม่สวยเลย
ครับ
แพงเหมือนกัน ราคามันขึ้นเพราะว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงความหายากไอ้ตัวนี้ก็จะมากกว่า
อ่าจริงๆรถเขาก็น้อยด้วยนะครับตอนที่เขาออกมาใช่ครับเพราะว่า
น้อยด้วยเหรอฮะ
ตอนที่ช่วงที่ฮิตฮิตจริงๆคาวาตอน เค อาร์ ออกเนี่ย เค อาร์ เขาขายดีมากแล้วก็รถรถเขาจะเยอะมาก
ครับ
แต่ ZX เนี่ยมันเป็นช่วงปลายของสองจังหวะแล้ว
ครับ
รถก็เลยน้อยเขาทำออกมาขายน้อยครับ
ครับ
ปริมาณที่ที่ผู้ซื้อผู้ใช้น้อยก็เลยกลายเป็นก็มันก็หายากตัวหนึ่ง
ครับ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วเขาแบบมีแรงบันดาลใจในการอยากจะทำหรือว่าอยากจะครอบครองสองจังหวะพี่โออยากจะแนะนำเขายังไงบ้าง
ผมแนะนำว่าอ่าจริงๆรถนะมันสวยทุกสวยทุกรุ่น
อืม
คือทางโรงงานผลิตออกมาแล้วเนี่ยเขา
ครับ
ก็พยายามดีไซน์พยายามทำออกมาให้มัน สวยสวยทุกรุ่นแหละครับอยู่ที่ว่าเอามาปรับแต่งเอามาใช้งานยังไง
ครับ ครับ
ให้มันตรงกับ ตัวเรา
ครับ
รถมันก็เหมือนเป็นตัวแทนของเราครับ
ครับ
เป็นตัวแทนของเราว่าเราชอบแนวไหนสไตล์ไหน
ครับ
เลือกรถ
ครับ
ผมเน้นว่าให้เลือกรถที่มันสมบูรณ์ค่อนข้างสมบูรณ์นิดนึงเพราะว่ารถเก่าสองจังหวะ
ครับ
ค่อนข้างจะหาอะไหล่ยาก
ครับ
บางคนอาจจะเจอปัญหาว่าซื้อรถมาแล้วปุ๊บทำแพงกว่าตัวรถ
อ๋อ
อันนั้นใช่ครับคือเราต้องเลือกก่อนเราเลือกเลือกรถที่มัน สภาพค่อนข้างสมบูรณ์
ครับ
เป็นแนวให้ครับเป็นแนวทางให้ว่า
โอเคครับ
เลือกรถมาสมบูรณ์หน่อย
อันนี้จากประสบการณ์ผู้ผู้ใช้งานมาตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงอายุขนาดนี้แล้วก็นั่นแหละฮะ ศึกษาดีๆนะครับของแบบนี้มันเขาเรียกว่าไม่ใช่รถแบบว่าบางคนบอกว่าเบอร์เบอร์เบอร์นี่บางครั้งก็อาจจะเจอที่เรียกว่า แย่ๆผมใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าผมก็เคยเจอ
ใช่ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับพี่โอที่ present ZX คันนี้
ครับผม
ถือว่าสวยมากๆก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกๆคนครับ
ครับ